สวัสดีครับสำหรับฟุตบอลเยาวชนของเติร์กเมนิสถานอีกคู่หนึ่งนะฮะที่น้าแมวหยิบมาพูดถึงครับแข่งขันกันหกโมงครึ่งตามเวลาบ้านเรานะฮะระหว่าง เมิร์ฟ เอฟ เค เยาวชนนะฮะพบกับอัลตินเยาวชนครับภาพรวมๆอัลตินฮะแม้ว่าจะเป็นทีมเยือนครับบุกไปได้เปรียบเยอะเลยฮะยิงลูกหนึ่งหูขาดนะฮะต้องยิงสองลูกฮะถึงจะซัดแฮนดี้แคป เมิร์ฟอยู่ที่สี่นะฮะชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับพวกเขาเริ่มต้นด้วยการแพ้โคเป็ดดักไปแพ้ ที่บ้านเขานะฮะ ศูนย์สาม เปิดบ้านเสมอเนบิชชี่ สองสองนะแล้วก็ เปิดบ้านอ่าไปเยือนซากาดัมฮะบุกไปชนะ สี่สอง จะเห็นได้ว่าเป็นทีมที่พร้อมได้พร้อมโดนนะฮะสำหรับ เมิร์ฟ เอฟ เค ส่วนอัลตินฮะ ชนะสามเกมรวดเลยฮะ แล้วยิงไปสิบเอ็ดประตูยังไม่เสียแม้แต่เม็ดเดียวครับ พวกเขาเปิดบ้านชนะแอสกาบาต สามศูนย์ เปิดบ้านชนะอาร์ฮาว สี่ศูนย์ แล้วก็บุกไปชนะเอเนอร์เจติก สี่ศูนย์ ทุกอย่างครับชี้ไปที่อัลตินฮะเกมลุกว่าโหดแล้วฮะเกมรับโหดกว่า ไม่เสียประตูเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับมองว่าโอกาสที่อัลตินจะบุกไปเข้าวินสูงมากฮะบอลเยาวชนยิงกันเยอะเลยครับคู่นี้อย่างแรกเลยสกอร์ออกเยอะและมองว่าอัลตินจะชนะมากกว่าสองประตูครับผม